คู่มือในการใช้เครื่องวัดค่า พี เอช แสดงผลผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ครับ ขั้นแรกครับต้องทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ กับชิ้นงานนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ตอนนี้สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วครับ หน้าจอ แอล ซี ดี ก็จะแสดงค่านะครับที่วัดได้ และก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ตอนนี้เข้าไปที่แอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน Blynk แล้วก็จะแสดงผลครับ ค่าที่วัดได้ครับก็จะเป็นค่า พี เอช และอุณหภูมิครับ เราวัดที่บ่อบำบัดน้ำเสียบ่อที่ หก นะครับ จะแสดงค่าแบบเรียลไทม์นะครับ ตอนนี้ค่าจะเป็นกลางอยู่ครับ ต่อมานะครับคือการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องวัดค่า พี เอช แสดงผลผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ครับ ตอนนี้เราเอาหัวเซ็นเซอร์วัดค่า พี เอช ครับไปจุ่มในน้ำยาที่เป็นกรดครับ ก็จะเห็นได้ว่าไฟแสดงสถานะ จะเป็นสีแดงครับ และในแอปพลิเคชัน Blynk ก็แสดงเป็นไฟสีแดงครับ พร้อมกับบอกค่า พี เอช และอุณหภูมินะครับ ต่อมานะครับเราได้นำหัวเซ็นเซอร์วัดค่า พี เอช นะครับ ไปจุ่มในน้ำยาที่เป็นด่างครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าหน้าจอ แอล ซี ดี ก็จะเปลี่ยนเป็นไฟสีเหลืองนะครับ ซึ่งน้ำยาที่จุ่มไปนะครับ ก็จะมีค่า พี เอช อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งแปด นะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอ แอล ซี ดี ก็แสดงค่าอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง ครับ พร้อมบอกอุณหภูมิครับ ตรงกับในแอปพลิเคชัน Blynk ครับ